สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม นี่ว้าย หอมอึนะ นี่นะครับผม ยอมอึพี่น้อง โอ้ งามเลยเนาะ เบิ่ง หมากอึบ่มีหมากพี่น้องเอ้ย หมากอึกินยอด กินดอก ยอดก็งามๆ เนาะ เนาะลุงครับ อึอีหยัง พันธุ์อีหยังนี่
พันดอก
พันดอกบ่ พันดอกกับ อ๋อ นะครับผม ยอดงามๆ นี่ยอดดอกสีเหลืองเออเหอเลยนะ มาแล้วครับ
โอ้ นี่มาไกลปานใด ขี่มานำอยู่เนาะ
งาม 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 ฝนตกไป
นี่นะครับ
งามเลยว่ะ ถ่ายวิดีโออีก
ว้า ยอดงามเลยเนาะ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ
นี่ เอ้า ตัดแต่ยอดมันบ่ ดอกบ่เอาบ่ เออ ตัดแต่ดอกมันบ่ <laughs> ยอดบ่เอาบ่ แจ๋ว แฮะ นี่นะ ลุงกำลังตัดอยู่นะ
อันนี้คือสวนปีเตอร์นะครับเด้อ
ตัดตามสบายเลยครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับนี่ นี่ ดอกนี่ก็บ่ไว้เป็นหมากบ่ดอกมันนี่
โอ้ จักดอกอยู่ทางใดเป็นหมากดอกเว้ย
<laughs>
โอ้ มดมาแล้วเด้อ
มดหยัง
มดมันสิขนเพลี้ยมา
อ๋อ นี่ เอา พอตัด พอตัดซั่น นี่นะครับ เกษตรบ้านๆ นะครับผม พอได้ใช้ พอได้กินเนาะ
เออ ได้ยิน เออ รอคนนี้อีก 2 โมงครึ่งเนี่ย ออกมาหา
มีหอดกะปอมด้วยครับนี่
มีกะปอมนะครับผม
นี่
ไปแล้ว
เห็นปะ
นี่ โอ้โห ลุงเอาเห็นแล้วเนาะ
มันแก่แล้ว
แสดงว่ามันลามมาฮอดพี้เนาะ มา มา พี่น้อง ใผอยากได้ก็มาตัดเอา
คันเหลือซะละ
<laughs> คันเหลือบ่ เหลืออยู่เนาะ เหลือหลายอยู่ดอกมันกะ นี่นะครับผม มาเบิ่งคุณลุงตัดดอกมะอึนะ ดอกฟักทองนะครับ โอ้ ได้หลายอยู่เด้
เอาไปแกงเบือ
เอาแต่ยอด
ดอกมะอึนะครับผม พี่น้องครับ
ตัดแต่ยอด
สวยงามมากๆ ครับ
ตัดแต่มือมันน่ะ
ตัดแล้วเนาะ
แกงน่ะ
นี่ก็คือกัน เหนียวคือกัน
นี่นะครับผม
นั่นเด้อ
อยู่ข้างในตัดยัง
เฮาเบิ่งเป็นตะวันตะวันเนี่ยมันบ่แม่นเด้นี่ นี่มันก็มีอันนี้คือกันนี่นะ
นี่นะครับผม ยอดมะอึนะ
กินยาก <laughs>
แต่บ่มีหมากเนาะ สายพันธุ์นี่นะครับ
บ่ลอกนี่เด็ดบ่ขาด
เอาแต่ยอดเลย ยอดเลย
มีแต่ยอด ต้นนี้ก็ใหญ่เลยเนาะ ต้นบักเหย้าครับนี่ ต้นซาบู
เกือบตาย ต้นเหย้าครับ
<laughs> เหย้าบ่
เหย้าเลย
มันเหย้าแล้วครับนี่ อันนี้ก็ต้นพริกเนาะ ต้นมะพริกครับผม แต่บ่มีหมากคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือกันกับมะอึเนาะ ต้นมันใหญ่นิดหนึ่ง ดอกก็บ่มี มีแต่ใบกับต้น ขึ้นใหญ่พี่น้องเอ้ย
จักรวาล
นี่ครับ เห็นแล้วครับ เห็นหน่วยมันแล้วเนาะ
ลูกละ 2
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เลยบ่
ขยายเอา
ปาทิโท
ห่วงดอก เขาเอิ้นเจ้าอยู่แล้ว เขายังยันแต่บ่ได้
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็มาเบิ่งสวนเกษตรนะครับผม บ๊ายบายครับ